ทุกคนวันนี้นะเราก็จะมาตอบคำถามชายนิรนามคนนี้นะครับเขาถามว่าถ้าน้ำเข้าและจะสั่งซ่อม GoPro ที่ไหนได้บ้างครับขอคำแนะนำหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าซ่อมที่ไหนกันดี ก็แนะนำร้านนี้เลยครับเพื่อนครับ CAM PRO หัวหินนะเรามีอุปกรณ์พร้อมครับผมนี่ครับแล้วก็มีอะไรครับพร้อมมีทุกยี่ห้อครับมี DJI นะครับมี Insta 360 นะครับ มี GoPro Max มี GoPro Fusion ก็มีครับ GoPro Fusion นะ DJI Osmo Action ก็มีครับเยอะแยะเลยนะมีเลนมีอะไรครับมีเลนเปลี่ยนนะ ก็หลากหลายครับ นี่ครับ หลาย part ของ DJI ของ GoPro นะ แล้วก็อุปกรณ์ของเราก็มีนะนี่ครับมีเครื่องวัดไฟนะครับ ก็มีตัวส่องครับกล้องจุลทรรศน์นะ นี่ครับกล้องจุลทรรศน์นะครับแล้วก็มีนี่ครับ นี่เลยครับตัว และตัวบัตรกีครับ ตอนนี้เราก็กำลังรอคิวแกะนะ GoPro 7 Black GoPro นี่ก็เป็น spare part ของ GoPro 9 ครับ มีทุกสิ่งอย่างครับ เราเป็นศูนย์ซ่อมในตัวครับ ทุกคนครับลืมบอกไปอย่างนะครับ ตัวนี้ครับ ตัว Hot Gun Air ครับ เอาไว้เวลาพวกGoPro นะพวกเช่นเคมที่มันแกะยากๆนะครับ ที่มันมีกาวเนี่ยหนาแน่นครับ ตัวนี้ช่วยทำให้ร่อนกาวได้ครับ มีประโยชน์มากครับ ทุกคนครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับนี่ครับ spare part ครับผมเต็มพื้นแล้วครับผมตอนแรกมันก็อยู่ในรังแต่ว่าผมเอาวางไว้แบบนี้ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการเก็บครับง่ายต่อการที่จะหยิบจับครับผม อันนี้นะก็เป็นชิ้นส่วนของ GoPro 4 นะครับสี Black สี Silver ครับอยู่นี่นะทุกอย่าง นี่ครับเป็นตัวกล้องตัวอะไรที่แกะแล้วก็มีครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็น part ของ GoPro 567 ครับ 567 นะครับตัวนี้ครับ GoPro 1 ก็ยังมีนะ GoPro 1 ก็มี นะครับแล้วก็เป็น spare part ของ DJI Osmo Pocket นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวนะ อันนี้ก็นั่นนะ GoPro 5 6 7 8 9 ครับผม แล้วก็จะเป็น GoPro Fusion นะครับ ตัวนี้เป็น Osmo Action ก็ตัวนี้เป็น spare part ของ GoPro Max นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น spare part ของ Insta 360 นะฮะ ตัวนี้ โอ้แจ่มเลยครับเพื่อนครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์นะครับ เป็นเบื้องหลังนะครับ ก็ควรกดหัวใจกดติดตามนะ แล้วก็กด save ไปนะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์นะ มี feedback ก็เห็นเพิ่มเติมก็ข้างล่าง